ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ มื้อนี้นะคะ สาวผู้ไทยนะคะ จะมาแบ่งปันนะคะ ฮักแพงแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะคะ จะพามาเที่ยวชมสวนนะคะ มื้อนี้นะคะ ได้หลากหลายนะคะ เป็นเศรษฐกิจแบบพอเพียงบ้านเฮานะคะ นะคะ สวนมะนาวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนมะนาวนะคะ มะนาวกะดกพอได้กินนะคะ เหลือกินเฮาก็ขายนะคะ ได้พริกนะคะ พริกก็ได้ มะเขือนะคะ มะเขือ มะเขือลาย มะเขือตอแหลนะคะ มะเขือตอแหลก็ได้หมดนะคะ พอได้กิน พอได้กินนะคะ บ้านเฮา ไปเรื่อยๆนะคะ ส่งไปเรื่อยๆ มะฮุ่งนะคะ มะฮุ่งสุก มะฮุ่งสุก มะฮุ่งใหญ่ หวาน หวานกำลังขึ้นนะคะ หวานกำลังขึ้น แล้วก็มะเขือเฮา มะเขือเฮา มะเขือเทศ คือแสงแดดส่อง ค่ะ กระทะได้ มันจะหืนนะคะ อันนี้เด็ดแล้วมันก็เอาจะเอายอดอ่อนนะคะ แต่เสียดายยังไม่ทันได้กินนะคะ ยังไม่ทันได้กินตอนนี้นะคะ อันนี้กระเจี๊ยบเขียว เจี๊ยบเขียวก็ได้นะคะ ได้สู่อันพ่อแม่พี่น้อง ได้สู่อันนะคะ ได้สู่อัน นี่ สู่อัน อันนี้ก็มะม่วงนะคะ มะม่วงนะคะ มะม่วง อันนี้น่าจะเป็นน้ำดอกไม้นะคะ น้ำดอกไม้ อันนี้น้ำดอกไม้ ยอดขอนแคนเฮาก็ปลูกไว้อีกนะคะ ปลูกทุกอย่างพอได้อยู่ได้กินนะคะ นะคะ มะม่วง อันนี้นะคะ มะม่วงเขียวใหญ่นะคะ พอฤดูกาลเฮาก็ได้ขายนะคะ เฮาได้ขายไปพร้อมนะคะ นะ แปลงทางพุ้นนะคะ มาเบิ่งทางนี้ ยอดขอนแคน อันนี้ก็ดี ยอดขอนแคนเฮาก็ปลูกไว้นะคะ นะคะ ได้เลย อันนั้นป่าหวาย ป่าหวาย ป่าหวายนะคะ ยังมีได้ตัดขายนะคะ ช่วงนี้กำลังซื้อปุ๋ยนะคะ เยอะขายอยู่นะ งามนะ พื้นที่ทิวทัศน์เฮายาวไปนะคะ ปลูกหวาย หวายก็ได้ขายเป็นราคาคือเดียว ตลาดต้องการ ผู้คนต้องการ เอ้ย น้องเฮาก็ต้องการ แต่ว่าแม่ค้านี่ตัด มาหดผักเด้อมื้อนี้นะ สาวผู้ไทยละพามาหดผัก นี่ก็หดผักนะคะ ก็เสิร์ฟปุ๋ยพร้อมได้ มันมีเสิร์ฟปุ๋ยมันก็มีงามนะคะ ก่อนละปลูกเฮาก็รองพื้นซะก่อน รองพื้นซะก่อน งามได้ คนขี้ร้ายไปปลูกงาม ปลูกเพนเลยก็ดี เพื่อต้องการก็มาเอาได้เด้อค่ะเด้อ ขอสูตรปลูกได้นะคะ ปลูกในดินนะคะ อันนี้ ปลูกในดิน ปลูกในดินบ้านเฮาก็พอได้กินอยู่ได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ของขึ้นห้างก็แพงกะเท้า อันนี้พาเฮาขายขีดละ 10 บาทยังไม่ได้ขายอยู่ ขายกิโลหนึ่งหั่นนะ สลัดเล็ดโอ๊กเฮาก็ขายกิโลละ 25 บาท ปุสะทอค่ะนี่ ปุสะทอก็ได้คือเดียว คักคือเดียว ขอแต่เฮาได้ใจรักในการเอ็ด ในการปลูก โอ้ย พาพี่น้องเฮาป่ามดส้มขบซ้ำ สักครู่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง มดส้มขบ มดส้มกะหลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุดจะไปถือหั่งมัน